สวัสดีครับ วัด pressure นะครับ วัด pressure เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ รุ่น เอส เอฟ หกห้า ซี ครับ อันนี้จะวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ใช้ฟลุกหนึ่งหนึ่งห้าครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดฝาขึ้นมาครับ pressure จะอยู่ตรงสายน้ำเข้านะครับ อยู่ใกล้ๆกับสายน้ำเข้านะครับ อันนี้คือฮิตาชิครับ รุ่น เอส เอฟ หกห้า ซี ครับ เราจะมาวัด pressure ให้ดูนะครับ อันนี้สังเกตจะมีสายสีดำกับสายสีแดงนะครับ อันนี้คือตัว pressure นะครับ สายสีดำนี่สังเกตว่าเป็นดำเล็กนะครับ ถ้าดำใหญ่นี่จะเป็นสาย common นะครับ เป็นสาย เอ ซี นะครับ อย่าเข้าเอามาปะปนนะครับ เพราะเข้ามาปะปนกันแล้วก็จะพังเลยนะครับ ให้แยกดำเล็กกับดำใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าดำใหญ่คือ common ร่วมกับอุปกรณ์ เอ ซี ทุกๆตัวนะครับ อันนี้วัด เอ ซี ได้ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ศูนย์จุดสองสอง เอ ซี วี ครับ ถ้าปรับเป็น ดี ซี ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดี ซี วี ครับ สังเกตว่าไฟนี้จะต่ำมากนะครับสำหรับฮิตาชิ และก็ใช้ไฟ pressure แค่สายไฟแค่สองเส้นครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดี ซี วี ครับ เป็นไฟกระแสตรงครับอันนี้ ไอ้ pressure นี่ใช้ไฟกระแสตรงนะครับ อ่า pressure สังเกตดูนะครับ จะมี C ใช้ C สีส้มนะครับ อ่า เอ ซี วี จะได้ ศูนย์จุดสองสอง เอ ซี วี ครับ ถ้าวัดความถี่ก็ได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด เคเฮิรตซ์ ครับ เวลาวัดความถี่เราต้องกดปุ่มเหลืองนะครับ ปรับไปที่ เอ ซี อย่างนี้แล้วกดปุ่มเหลืองนะครับ มันก็จะเป็นเฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วกดปุ่มเหลืองนี่นะครับ มันก็จะได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด เคเฮิรตซ์ อันนี้เป็นความถี่ขณะน้ำไม่มีในถังนะครับ ถังเปล่าๆนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด เคเฮิรตซ์ ครับ อ่า ตรงนี้ pressure ครับ pressure สายสีดำจิ้มกับสายสีดำ สายสีแดงจิ้มกับสายสีแดงครับ มันเป็นไฟ ดี ซี นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ปล่อยน้ำให้เต็มถังนะครับ ถ้าวัดได้ความถี่อย่างนี้นะครับ ก็โอเคครับ แต่ถ้าเกิดความถี่ไม่มีนะครับ เวลากดปุ่ม power มันจะร้องตีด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 ทันที เครื่องไม่สามารถทำงานได้เลยครับ การวัดไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม power ครับ แค่เสียบไฟความถี่ก็สร้างขึ้นทันทีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปกดนะครับ เพราะมันจะสร้างก่อนเลยครับ กดก็ได้ครับ อ่า อันนี้น้ำเต็มถังจะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เคเฮิรตซ์ ครับ อันนี้น้ำเต็มถังแล้วนะครับ อ่า เต็มถังระดับสูงสุดของเขานะครับ มันจะอยู่ที่ขอบด้านล่างนะครับ เต็มสุดคืออยู่ที่ขอบด้านล่างนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เค เฮิรตซ์ ครับ น้ำไม่มีในถังนะครับ เออไม่ใช่ครับ น้ำเต็มถังครับ เต็มถึงขอบเลยนะครับ ขอบด้านล่างครับ นี่วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เค เฮิรตซ์ ครับ ทีนี้ผมจะกด drain น้ำทิ้งนะครับ กด power นะครับ แล้วก็กดไป spin นะครับ ปั่นแห้ง กดจนฝ่าจะมันไฟมาที่ spin แล้วนะครับ ปั่นแห้งครับ จากนั้นจากนั้นก็ทำการกดปั่นแห้งครับ กด start ครับ หลังจากกดปุ่ม start น้ำก็จะไหลออกมาเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เค เฮิรตซ์ อยู่นะครับ เวลานี้ น้ำเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มไหลแล้วครับ ไหลทิ้งแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ท่อนะครับ มันก็เลยไหลแบบนั้น อ่า ลงไปเรื่อยๆนะครับ ความถี่จะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อน้ำหมดถังความถี่จะพุ่งขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด เค เฮิรตซ์ นะครับ ความถี่ขณะน้ำเต็มถังของระดับน้ำสูงสุดครับ รุ่นนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เค เฮิรตซ์ ครับ ความถี่จะห่างกัน สาม เค เฮิรตซ์ ครับ ซี พี ยู จะทำการ ตรวจจับความถี่ตรง สาม เค เฮิรตซ์ นี้นะครับ เพื่อสร้างระดับน้ำต่างๆนะครับ เพื่อสร้างระดับน้ำให้ต่างๆกันนะครับ ซี พี ยู จะคอยตรวจจับ pressure ตลอดเวลานะครับ เมื่อเรากด เสียบไฟปุ๊บนะครับ pressure ก็จะมีไฟมาแล้วก็สร้างความถี่กัน pressure จะสร้างความถี่ทันทีครับ เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับ แล้วความถี่ไม่มีนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power สมมุตินะครับ ความถี่เกิดเสียนะครับ กดปุ่ม power ปุ๊บ อ่า ซี พี ยู ก็จะรู้ว่าไม่มีความถี่นะครับ ก็จะร้องนะครับ ร้องเตือนตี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 สักพักก็หายไปครับ กดปุ่ม power ประมาณสามวินาทีนะครับ จึงจะดังนะครับ ร้องเตือนตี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 นะครับ แล้วก็ ตัดไปครับ เครื่องก็ไม่สามารถทำงานได้นั่นเองครับ อันนี้ความถี่ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ยี่สิบสี่จุดสอง อ่า ยี่สิบสี่จุดสามเก้า เค เฮิรตซ์ นะครับ ถ้าความถี่เปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้แสดงว่าสาย pressure ดีครับ แล้วก็ pressure ก็ดีครับ ภายใน pressure ก็ดีครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ถ้าวัดได้อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ดีมากครับ สาย pressure ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ